นี่ถ้าอยากเล่นจริงๆเนี่ยก็มาที่นี่เลย
เอา
นี่มีอยู่ตรงหน้านี้
อะไรอีกเล่า
อยากเล่นจริงๆใช่ไหม เอาอย่างนี้นะ ถ้าเธอได้ยินเสียงใครเนี่ยแสดงว่าลูกบอลก็อยู่กับคนคนนั้นเธอต้องวิ่งไปหาเขานะ ได้เลยจ้า ถ้าอย่างนั้นเนี่ยต้องทดสอบก่อนหมุนสองรอบ
เอาเฮ้ย
หนึ่ง
เขาตาบอดจะหมุนอีก
สอง
โอ้
อ้าวพร้อมหรือยังพร้อมแล้วค่ะพร้อมแล้วเริ่มเลย
เริ่มกันเลย
เอาลูกบอลอยู่ไหนอะ
มาเลย
เอามาเลยอยู่ทางนี้อยู่ทางนี้อยู่ทาง
ได้ยินเสียงไหมเฮ้ย จะชนฉากได้ไหม ทางนี้สิ นายก็เรียกสิ
เออทางนี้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 
นี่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 ทางนี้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  เกือบชนฉากแล้วอ่ะ เอาไป
นี่เธออยู่นี่เลยฉันเอาให้แล้ว
เฮ้ยนี่ นี่นายขี้โกงนี่หว่า
ก็สงสารเขาอ่ะ
นี่ฉันว่าชักไม่สนุกแล้วล่ะพวกเธอไหนบอกว่าสนุกนักไงฮะ
นั่นสิ
ไม่เห็นสนุกเลย
ฉันว่านะเราไปเล่นที่อื่นกันดีกว่า
ใช่
ที่นี่น่ารักที่สุดเลยเนาะ
ใช่ ไปเร็ว
พวกเขาไปกันหมดแล้วเหรอ เขาต้องรังเกียจฉันแน่เลยที่ฉันตาบอดน่ะ
เออ เออแต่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 ฉันอยู่คนเอง ฉันน่ะไม่รังเกียจเธอหรอก ฉันสงสารเธอมากกว่าเออว่าแต่ว่าเธออ่ะเธอชื่ออะไรหรอ
ฉันชื่อมะลิจ้ะแล้วเธอล่ะจ๊ะ
ฉันชื่อมะไฟจ้ะ ก็มะไฟอ่ะ ไม่เคยรู้จักไง ที่เขาบอกอะไรนะต้องดูมะไฟต้องขุนมะขามมะขามต้องมะไฟนะใช่เหรอ
ไม่รังเกียจฉันเหรอจ๊ะที่ฉันตาบอดน่ะ
ฉันฉันไม่รังเกียจเธอหรอกนะ ว่าแต่ว่ามะลิเธอ เธอตาบอดตั้งแต่กำเนิดเลยเหรอ
ใช่แล้วจ้ะแม่บอกว่าตั้งแต่ฉันเกิดมาฉันก็ตาตาบอดแล้วฉันอยากมองเห็นเหมือนคนอื่นบ้างจังเลยอ่ะ
เธออยากมองเห็นเหรอ เออใช่สิ เธอเคยได้ยินเรื่องราวของพระเยซูไหม
พระเยซู
อืม
ไม่รู้จักอาจารย์ใครเหรอจ๊ะ
เออ ฉันก็ไม่เคยเห็นพระองค์หรอกนะ แต่ฉันได้ยินผู้ใหญ่แถวบ้านเขาพูดกันเขาบอกว่าพระเยซูเนี่ยพระองค์มีฤทธิ์มีอำนาจมากมายสามารถรักษาคนง่อย คนตาบอดคนโรคเรื้อนให้หายได้
จริงเหรอจ๊ะ
ใช่ ใช่ไหมล่ะ เฮ้ยเอาอย่างนี้ไหมฉันน่ะจะพามารีไปหาพระเยซูให้พระเยซูรักษามารีให้หายตาบอดอะดีไหม
แต่ว่าขนาดหมอเก่งๆในเมืองยังรักษาตาฉันไม่หายเลยนะจ๊ะ
เออแต่ฉันว่านะ ถึงมารีจะไม่เชื่อ เขาก็ลองดูก็ได้ไม่เห็นเสียหายใช่ไหม อืมนะไปกับฉันนะ
ก็ได้จ้ะ
ฉันจะพาเธอไป เอา
โอ๊ย นี่มะลิมาอยู่ตรงนี้นี่เองอ่ะพี่นะอุตส่าห์ตามหาตั้งนานนี่บอกแล้วนะว่าอย่าออกมาเที่ยวเล่นไกลๆแบบนี้มันอันตรายโอ๊ยกลับบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นๆครับสวัสดีครับคุณน้าคุณป้าคุณอาคุณตาคุณยาย
ไอ้ นี่เอาสักอย่างสิฉันเนี่ยนะเป็นพี่สาวมะลิอย่างนี่ชื่อว่าพี่มะยม
ครับ ยาย อ๋อ อ๋อ พี่มะยมเป็นคุณป้าของมะลิ
ไม่ใช่เป็นพี่สาว
พี่สาวเหรอ
ใช่
พี่สาวทำไมหน้าแก่แก่
มะลิแล้วเนี่ย ลุงอะไรเนี่ย
อุ้ย
เพื่อนมายมเองไอ้เพื่อนมะลิเองอาจารย์
อ๋อ
นี่นี่นี่ ผมอะสงสารมะลิผมอยากจะพา มะลิเนี่ยไปหาพระเยซูให้พระเยซูเนี่ยรักษามะลิให้หายตาบอดยังไงล่ะ
ให้พระเยซูเนี่ยนะรักษานี่จะบอกอะไรให้ขนาดหมอเนี่ยนะยังรักษาไม่หายเลยและพระเยซูจะรักษาจะรักษา
รักษาให้หายมาก
เออนั่นแหละ
หัวบ้านี่เบอร์หรือเปล่า
แหม แค่พูดอย่างเงี้ยแหม
นี่เธอทำไมนานจังไม่ตามสักที
ใช่
นั่นน่ะสิฉันก็นึกว่านายนะตามพวกเราไปซะอีกอ่ะ
ยายเขาตามน้องเขากลับบ้านแล้วอะไปเถอะไป
สวัสดีค่ะคุณยาย
สวัสดีครับ
นี่ สวัสดี ลุง
อะไร
ปู่ด้วย
อ้าว
ใช่ไหมเนี่ย
ว่าไปเรื่อยสมองไม่ดีแล้วคุณป้าเนี่ย
ลุงกับปู่ใช่เหรอเนี่ย
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หน้าแก่ด้วย
ฟังก่อนฟังก่อน เพื่อนๆคือว่าฉันเนี่ยจะพามารีเนี่ยไปหาพระเยซูให้พระเยซูรักษามารีให้หายตาบอดยังไงล่ะ
พระเยซูรักษาคนตาบอดได้เหรอ
เอ้า ทำไมได้ยินเหรอผู้ใหญ่แถวบ้านเราเขาพูดกันออกเขาบอกว่าพระองค์เนี่ยมีฤทธิ์มีอำนาจมากมายสามารถรักษาคนง่อยคนโรคเรื้อนคนตาบอดแม้กระทั่งคนตายเนี่ยก็ฟื้นคืนได้ใช่ไหมล่ะ
จริงๆเหรอ เฮ้ยนี่นี่รักษาฉันได้ไจากสวยน้อยให้สวยมากขึ้นนะทำได้ไหมอ่ะ
ฉันว่านะให้พระเยซูรักษาสมองเธอก่อนดีกว่า
โอ้ย แต่อยากไปดูจังเลยอ่ะ
ใช่ตอนนี้ฉันได้ยินข่าวมาว่าพระองค์เนี่ยเสด็จมาใกล้หมู่บ้านเราด้วย ดีไหมฉันจะพารีบไปหา
แต่ฉันว่า มันจะหายจริงเหรอพวกเธอ
เฮ้ยฉันอยากรู้อ่ะ
ไปไปเลยไปเลยพี่
ไปไม่ได้ ไปเลย ไปเลยไปเลย ค่อยๆเดินนะรีบนะ
สวัสดีจ้ะเด็กๆเธอรู้ไหมฉันเป็นใคร พระเยซูอะไรเดินหลังค่อมอย่างนี้เนี่ย ฉันชื่อลุงค่อมฉันหลังค่อมมาตั้งแต่เกิดแล้วฉันยืนตรงๆแบบพวกเธออย่างเงี้ยไม่ได้นะฉันต้องเดินอย่างนี้มาตั้งแต่เกิดเลยเนี่ยบางวันก็ปวดปวดหลังนะจะบอกให้ แล้ววันเนี้ย ฉันนะได้ข่าวมาว่าพระเยซูน่ะจะมาแถวหมู่บ้านแถวนี้ฉันก็เลยอยากให้พระองค์รักษาฉันหน่อย โอ้ยแดดร้อนจังเลยแต่ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดีนี่ละสิ
ทางนี้ทางนี้เร็วเร็วเร็วมาเลยมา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 เร็ว
ไปทางนี้
มาเลยค่อยเดิน
นี่ไอ้หนู
เฮ้ย อ้าว
จะไปไหนกันล่ะ
เป็นเด็กเป็นเล็กหัดไว้หมดนี่แน่
ไม่ใช่ ฉันแก่แล้ว
แก่แล้วเหรอ สวัสดีครับคุณลุง
สวัสดีครับ
คุณลุงทำไมไม่ยืนตรงๆเหมือนกับพวกผมนะครับ
อ๋อลุงหลังค่อมมาหลังค่อมมาตั้งแต่เกิดแล้วยืนอย่างนี้เนี่ย
หลังค่อมมาตั้งแต่เกิด
ถูกต้อง
อุ้ยมันจะไม่ยากเลยลุง
นะ
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน
ทำไมอ่ะ
มานี่หน่อยช่วยลุงหน่อยดัก
ช่วยช่วยอะไรช่วยอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวมา แป๊บเดียวจะไปตัก ลงจะพึ่งว้ายพอแล้ว เด็กพวกนี้นี่อะไรเนี่ยก็ฉันบอกว่าฉันหลังค่อมมาตั้งแต่เกิดมันจะมาดักอะไรง่ายขนาดนี้แล้ว
อ๋อ แล้วแล้วลุงจะไปไหนล่ะครับ
ลุงจะไปหาพระเยซูหน่อยได้ยินข่าวมาว่ามาแถวหมู่บ้านเราเนี่ย
อ๋อ
อยากให้พระองค์รักษาลุงอยากจะเดินอยากจะวิ่งได้วันนี้
จริงเหรอครับคุณลุง
จริงสิ
เหมือนกันเพื่อนผมด้วยผมจะให้เพื่อนผมเนี่ยให้พระเยซูรักษาครับ
รักษาอะไรอ่ะ
ตาบอดครับ
ตาบอด
ครับผม
ตาบอดจริงเหรอ
จริงครับ
เดี๋ยวก่อนลุงขอทดสอบกี่นิ้ว ได้ เออไม่รู้จริงๆด้วยเนาะ เอ๊ถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปไปหาพระเยซูด้วยกันเลยดีไหม
ลุงต้องเดินช้าแน่เลยหลังค่อมแบบนี้
ก็แน่นอนอยู่แล้วก็ลุงวิ่งไม่ได้นะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าเพื่อความรวดเร็ว
อ่ะ
ให้เพื่อนผมขี่หลังลุงก็แล้วกัน
ก็ได้ว้ายไม่ใช่ขี่หลังลุงทำไมเล่า
พูดผิดให้ลุงขี่หลังเพื่อนผม
เออต้อง ไอเด็กพวกนี้นี่เราจะขึ้นยังไงล่ะเนี่ย
เอา
โอ้ย
เอากระโดดขึ้นนะลุง
กระโดดขึ้นเลยเหรอ
กระโดดขึ้นเลย
นี่ไง
เออ
โอ้โหไวจริงด้วยเนา
ได้ไหมไหวนะไปเลย
เอาไปเลยไปเลยไปเลย
ว้าย ฉันจะปลอดภัยหรือเปล่าเนี่ยเจ้า ว้าย วัว